วันนี้จะพูดถึงหมี ไม่ใช่หมีตัวนี้นะ แต่เป็นหมีโคอาล่า ไปดูกัน รู้หรือไม่ โคอาล่าไม่ใช่หมี จริงๆอ่ะมันเป็นสัตว์ตระกูลหมานะ จริงๆนะ แต่คนชอบเรียกว่าหมีต้นไม้หรือหมีโคอาล่า ความน่ารักของมัน โคอาล่ากำเนิดมาแล้วตั้ง 20 ล้านปีนะ สมัยก่อนน่ะ ตัวมันใหญ่มาก มันเป็นหมีโคอาล่ายักษ์ ว้า ต้นกำเนิดมันอยู่ที่อังกฤษ ชื่อจริงมันคือหมาเคอร์กี้ แล้วมันก็เพี้ยน คนอังกฤษมันเรียกแล้วเพี้ยนเพี้ยนเพี้ยน ไปเจอหมีมันก็เรียกหมาโคกี้ ต่อมามันก็เพี้ยนหมาโคอากี้ มามันก็เพี้ยนอีกโคอาลี่ แล้วมันก็ปัจจุบันก็เป็นหมีโคอาล่า น้องไม่จำเป็นต้องกินน้ำก็ได้ เพราะว่าน้องกินใบยูคาลิปตัสซึ่งมันมีน้ำอยู่ในนั้นแล้ว ถ้าน้องอยากเห็นหมีโคอาล่า น้องต้องบินไปที่รัฐเซาท์ออสเตรเลียนะ มันอยู่ในป่ายูคาลิปตัส แต่เข้าป่าอีกแล้วดิ